สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะ วันนี้ก็จัดให้อีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับนก ทำให้นกสู้ไวสู้เร็วสู้นานนะครับผม FC ขอมาก็ จัดให้นะครับผมมาฟังกัน เป็นอีกหนึ่งที่ขอกันมาเยอะมากนะหนึ่งหัวข้อนะ ที่ขอกันมาเยอะมากก็คือทำยังไงให้นกสู้ไวพี่ ให้นกขึ้นไวหรือว่า พูดง่ายๆก็คือนกสู้นกคึกนั่นเองนะครับผมเพราะว่านกกรงหัวจุกก็บอกว่าส่วนมากนะมันจะสู้ช้านะครับผมเป็นสัตว์เป็นเอกลักษณ์ หนึ่งอย่างนะครับผมนกกรงหัวจุกนะ ถ้า พูดง่ายๆถ้าเราไม่ได้สนใจมันไม่ได้ดูแล ไม่ได้ให้อาหารที่ดีไม่ได้ไปปล่อยกรงกว้างๆนะครับผมสถานที่กว้างๆนกมันก็จะหงอยนะครับผมแล้วมันจะไม่ค่อยสู้นะครับผม แรกๆอาจจะมาลองดีแต่พอเราไม่ได้สนใจไปสักระยะหนึ่งนกมันจะเหงา มันจะเฉาแล้วมันจะไม่ค่อยสู้นั่นเองนะครับผม น้องก็บอกว่าจัดให้หน่อยนะรวมวิธี นกสู้ไวขึ้นไวจัดให้หน่อยขอมานะ ก็มาฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าจะให้นกมันสู้ไว นกมันต้องสมบูรณ์มาจากภายในก่อนเหมือนคนเราถ้าใครเห็นไหม เราจะไปสู้กับเพื่อนก็มันก็ลำบากเลยมันก็ยาก อันแรกเลยก็ให้จำไว้เลยนะครับผมขอแนะนำว่า ดูแลเรื่องอาหารก่อน อาหารให้กินยังไง อาหารให้กินพวกที่ว่าเพื่อนๆลองอ่านที่เขียนว่าวิตามินสูงนะครับผม วิตามินซีสูงที่นกมันต้องการนะ กินเยอะๆนกก็สู้ไวนะครับผม และต่อมานะครับผมพวกน้ำก็หาน้ำวิตามินมาให้กินบ้างนะ พวกวิตามินเพื่อนๆดูตามแอปต่างๆที่มีเอามาละลายกินให้มันได้กินให้มันสู้ซ่าหน่อยนะครับผม ดูที่แบบไม่มีสารตกค้างนะครับผมเอาที่ทำมาจากธรรมชาติสกัดมาจากพวกกล้วยพวกแอปเปิลพวกอะไรแบบนี้ที่เป็นหัวๆนะ เพราะว่ามันพูดง่ายๆก็คือมันไม่มีสารตกค้างอะไรแบบนี้มันดีต่อตัวนกนะนกพอได้กินแล้ว มันก็ร่างกาย ดี ทีนี้มันก็เริ่มสู้เลยนะแล้วค่อยมาแต่งเรื่องสภาพจิตใจนะครับผม พอพูดเรื่องอาหารเรื่องน้ำไปแล้วนะพอนกเริ่มสู้ให้ดีนะครับผม ธรรมชาตินกมันห่วงถิ่นใช่ไหมถ้ามันได้ตีตัวอื่นบ้างนะครับผมมันจะสู้นะ แต่อย่าให้ตีเยอะนะสงสาร ให้มันตีสักทีสองทีหรือว่าตีนิดๆย้ำนะครับผมให้ตีก็คือต้องเป็นลูกนกนะ แต่เดี๋ยวเอาตัวเกมให้มันตีเดี๋ยวมันจะหวาบมันจะพังได้ก่อนนะครับผมอันนี้บอกไปแล้วนะให้เอาลูกนกมาให้มันตีนะครับผมแต่อย่าเป็นการทรมานหนักนะให้มันตีเบาๆพอนะครับผม สักทีสองทีแล้วก็พอนะครับผมวันละทีสองทีนะครับผมเพื่อฝึกใจให้มันสู้ วิธีการหนึ่งที่เขาฝึกในการที่ให้นกสู้นะครับผมและต่อมาอีกวิธีหนึ่งนะครับผม ก็คือ เอาตัวที่จะกดไว้ที่สูงนะครับผมแล้วก็เอาตัวที่นกอ่อนๆนะที่เราฝึกจะให้โดนกดไว้ที่ต่ำกว่านิดนึงนะให้นกตัวบนมันกดตัวล่างนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการฝึกอีกหนึ่งวิธีนะครับผมที่ หลายๆคนเคยแนะนำบอกผมมาว่ามันได้ผลประโยชน์ที่สุดนะ และมันได้ผลลองนำไปใช้กันดูนะครับผม แล้วก็ฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับผมงานรักอ่าวลึกนะครับผม แข่งขันนกกรงหัวจุกที่จังหวัดกระบี่งานรักอ่าวลึกนะครับผม เป็นรายการของพี่ชายผมจัดเองนะครับผม นี่รายการนี้เลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม นี่มีทั้งนกบินหลาแล้วก็นกกรงหัวจุกนะครับผม ใครที่อยู่ไม่ไกลจากจังหวัดกระบี่ก็ พานกมาแข่งได้นะ เดี๋ยวขอนอกเรื่องสักนิดนะครับผมขอฝากรายการของพี่ชายผมไว้ด้วยนะครับผม มีทั้งนกบินหลานะครับผมแล้วก็ นกกรงหัวจุกนะครับผม4ยก10ดอกนะครับผม ถ้าใครมาไม่ถูกยังไงก็ inbox เข้ามาผมได้ผมอธิบายทางให้ได้นะครับผมเนื่องจากพี่ชายผมจัดนะ ก็จัดนกกรงหัวจุกนะครับผมที่งานรักอ่าวลึกของจังหวัดกระบี่นั่นเองนะครับผม และต่อมานะ มาเข้าเรื่องกันต่อ ธันวานะครับผมวันที่7ธันวา ฝากไว้ด้วยนะครับฝากรายการไว้ด้วยหนึ่งรายการเป็นรายการของทีมงานผมเองนะครับผม เจ้าของเราก็คือพี่ชายใช่ไหม เขาก็ฝากให้มาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับผมถ้าใครจะไปแข่งก็ติดต่อเข้ามาได้นะแล้วก็มาเข้าเนื้อเรื่องคลิปกันต่อนะครับผม นกกรงหัวจุกทำให้สู้ไวสู้เร็วนะครับผมเราก็ หัวจุกมันจะสู้ไวมันต้องได้เที่ยวนะครับผม เพราะว่าเริ่มอยู่บ้านมากๆเดี๋ยวมันจะโฉเดี๋ยวมันจะแห้งนะ ไปเที่ยวโดยการพาเที่ยวเยอะๆออกบ่อยๆนะครับผมนกก็จะเก่งได้เหมือนกันนะ ประสบการณ์ราวเยอะๆก็คือพาไปแขวนท้ายราวนั่นเอง จะทำให้นกมีประสบการณ์และสู้ไวนะครับผม นกถ้าได้กด นกอ่อนๆกว่านะมันจะได้ใจมันจะคึกนะครับผม และที่สำคัญนะการรักษาให้นกสู้ไวสู้นาน ก็ต้องเว้นระยะการแข่งอย่าลงมากเกินนะครับผมลงมากๆทีๆ เดี๋ยวจะดบนะครับผมแล้วก็ นกมันที่สำคัญเราต้องหากรงกว้างๆใหญ่ๆให้ ได้ปล่อยอิสระนะครับผมแล้วมันจะสู้ไวมันจะคึกไว บวกกับพวกอาหารที่เคยสอนไปนะครับผม ไข่ไก่เจ้ที่บอกว่าดีที่สุดนั่นแหละครับผม เอาแต่ไข่แดงแล้วก็ผสมอาหารไปตากแดดมาไว้ให้กิน <coughs> ทุกเช้านะครับผม แล้วเราก็จะเห็นผลความกล้าของนกขึ้นมานะครับผม รายการวันที่ 7 ธันวานะครับผมฮันรักเอาลึกกระบี่ฝากไว้ด้วยนะครับผม พี่ชายโทรมาฝากเมื่อกี้ว่าลงประชาสัมพันธ์ได้หน่อยก็ ฝากไปเก่งกันด้วยนะครับผม นะครับผมนกมันจะต้องได้ตากแดดนะ นกจะต้องได้ตากแดดจำไว้เลยนะไม่ว่านกอะไรเลย ทุกเช้าตี 7ตี 8ต้องได้ตากแดดนะครับผมไม่ใช่แดดเที่ยงนะแดดเที่ยงมันแดดเผานะ พอได้อาบน้ำได้เล่นน้ำเล่นอะไรเก็บเข้าที่ร่ม ที่ร่มถ้าเราเก็บนกเร็วเกินไปมันไม่แห้งใช่ไหม แล้วมันจะเป็นมันชื้นเลยพอนกไส้ขนทีนี้ไข้เรา เกิดนกจามก็ฝากไอ้ตรงนี้ไว้ด้วยนะ เอาไปบินกรงบินนะครับผมบินกรงบินด้วยนะเพื่อไล่ให้ นกไม่เป็นหวัดให้ได้สุขภาพแข็งแรงนะ ไว้นะครับผมนกถ้าอยากให้สู้ไวเราก็ต้องหาลูกนกมาให้มันกดนะ อย่าเอานกเก๋มาให้มันกดนะเดี๋ยวบางทีมันอาจจะเพตะบะแล้วก็ไม่สู้นกไปเลยนะครับผม และวิธีที่ได้ผล สุดๆนะครับผม วิธีที่ฝึกลูกนกให้ขึ้นก็คือหาลูกนกที่นกกว่า มาให้มันตีเหมือนที่บอกหรือว่าใส่กรงบินแม่มันบินไล่ตีนะครับผม เดี๋ยวก็ทำคลิปให้ดูบ้างนะเดี๋ยวก็ทำคลิปให้ดูบ้างว่าระบบเป็นยังไงนะครับผม ทางที่ดีนะครับผมถ้าเราอยากให้นกสู้สุดๆเราก็ต้องเลือกต้นสายนะครับผมต้นสายก็คือเชื้อที่เป็น นกเก่งมาแล้วนะนกเบิ้ลมาแล้วนกพ่อมันเก่งแม่มันเก่งนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆไปเอาลูกนกจากป่ามาใช่ไหม มันก็ห่างชั้นไปอีกแต่ถ้าเพื่อนๆเอานกเข่งที่เขาสมนกเข่งกับนกเข่งมาแล้ว มันจะล่นระยะได้เพราะเชื้อสายนะครับผมทีนี้มันจะทำให้นกสู้ไวขึ้นไว ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปลองฟังแล้วเอาไปลองใช้กันดูนะครับผม ว่าจะได้ผลขนาดไหน เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นข้อมูลประมาณไหนเดี๋ยวหามาให้ฟังก็กดติดตามไปด้วยนะฝากกดติดตามไปด้วยกดไลค์กดแชร์ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ